แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับวงเงินในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ตั้งแต่สามร้อยบาทหกร้อยบาทรวมไปถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทรับเงินไม่เท่ากันกระทรวงการคลังเตรียมจ่ายในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเริ่มตั้งแต่คุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วคุณผู้ชมในกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสูงสุดอยู่ที่สามร้อยบาทและรูดซื้อสินค้าได้ค่ะส่วนกลุ่มที่สองพี่น้องประชาชนที่ยืนยันตัวตนรับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่หรือว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เพิ่งยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก มิถุนายนและได้รับเงินไม่ครบอยู่ที่ หกร้อย บาทจะได้รับเงินในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะรวมจ่ายของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้อยู่ที่ เก้าร้อย บาทร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและสำหรับพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์อุทธรณ์นะคะในวันที่ สิบสอง มิถุนายนกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินย้อนหลังสูงสุดถึงสี่เดือนรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทในวัน